ยางถูกมันอายุสั้นครับ มันมีสาเหตุว่าเพราะอะไร เดี๋ยววันนี้เพลินว่ามาอยู่ในดงของรถยางเทพหลายคันเลยขออนุญาตเล่าให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ เริ่มจากคันแรกครับ เวลาที่เราจะดูว่ายางคันไหนอายุสั้นอายุยาวเนี่ยหลักๆ เราจะดูกันจากสิ่งที่เรียกว่า tread wear tread wear นี่คือเลขยิ่งน้อยอายุยิ่งสั้น ถ้าเป็นยางที่เน้นสำหรับการใช้งานแบบดีๆ เอาเหนียวเหนียวหนึบหนึบเนี่ย tread wear มักจะต่ำและมักจะใช้งานในการแข่งอะไรเงี้ย อย่างคันนี้นะครับ ตัวเทพก็ขออนุญาตชี้นิดนึงนะครับ ยางที่เป็นลักษณะแบบค่อนข้างจะเกือบเกือบ slick แล้วก็คือดอกเนี่ยจะมีน้อยแน่เอาสำหรับรีดน้ำได้หน่อยนึงเอาดีถ้าเจอฝนตกก็คือเก็บแล้วจอดนะครับแต่ว่ายางลักษณะแบบเนี้ย มันจะใช้ในการเอาไปแข่งหรือว่าซิ่งเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยสมรรถนะของมันเนี่ยจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการรีดน้ำฝนหรือการใช้งานทั่วไป ที่ถนนอาจจะลื่นๆหน่อย แต่ว่าอันนี้คือต้องมั่นใจว่าถนนโอเค ไม่ลื่นฝนไม่ตก แล้วก็มียางที่สามารถเหนียวอะครับหรือเกาะถนนได้ดี อันนั้นอาจจะเป็นยางที่มีค่า tread wear ต่ำเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ค่า treadwear อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นี่ครับ ค่า treadwear ของคันนี้อยู่ที่ treadwear 100 รถบ้านจะแทบไม่มีแบบนี้เลยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็คือเน้นในการเอาไปซิ่งซ่าใช้ในการ racing เลย อันเนี้ยใช้ประมาณไม่เกิน 6 เดือนถึง 1 ปี เอาจริงๆถ้าวิ่งรอบสนามเนี่ยสัก3-4 รอบแข่งแรงๆจัดๆเนี่ยเนื้อยางที่เป็นส่วนเหนียวส่วนดีของมันจะถูกใช้งานไปเกือบหมดแล้วก็ควรจะเปลี่ยนเลยเวลาเอาไปแข่งพวกยาง treadwear น้อยๆเนี่ยเราก็เลยมักจะต้องมีการเอาไป warm ยางก็คือทำให้ยางมีความร้อนนิดนึงเพื่อให้มันเหนียวนึกภาพออกไหมอะไรก็ตามที่มันเป็นยางพอเราเป่าให้มันร้อนก็จะเหนียวขึ้นหน่อยก็ทำให้เกาะถนนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีดอกยางให้มาสร้างความฝืดให้กับตัวรถเพิ่มเติมนะครับนี่ก็จะเป็นพวกยางแพงยางเทพจะเป็นลักษณะแบบนี้คราวนี้มาดูต่อว่าเรานอกจากที่มันเป็นร้อยแล้วเนี่ยมีเบอร์ไหนอีกไหมในสภาพการใช้งานที่แตกต่างกันครับ อย่างอันเนี้ยจะเป็นสายซิ่ง street ของหายากของ rare คันนี้นะครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยคันนี้จะอยู่ที่ treadwear 200 ถ้าแบบเนี้ยแล้วสังเกตว่ามันมักจะสัมพันธ์ไม่ได้หมายความว่าทุกคันนะแต่มันมักจะสัมพันธ์กับตรงนี้ก็คือ ดอกยางจะมีความเยอะขึ้นละเอียดขึ้น อันนี้ก็จะยังไม่ใช่แบบรถบ้าน 100%เนาะแต่ว่าเป็นการใช้งานแบบ street racing ก็คือแบบเฮ้ยเอาให้ใช้งานปกติทั่วไปขับไปจ่ายตลาดได้อะไรได้บ้างแต่ว่าซิ่งเนี่ยก็มั่นใจได้ แล้วอยากใช้งานดีๆหน่อยก็ warm ยางให้มันร้อนๆนิดนึงออกไปวิ่งสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันเกิดอากาศร้อนเกิดการใช้งานนะครับผมอันนี้ก็จะเพื่อวัตถุประสงค์การใช้งานอีกแบบหนึ่งคราวนี้มาที่โจทย์รถบ้านแล้วว่าแล้วถ้ารถบ้านมันจะออกมาหน้าตาแบบไหนครับถ้าอย่างเงี้ยคือโจทย์การใช้งานทั่วไปแล้ว สังเกตว่าลักษณะของยางเนี่ยเนาะก็จะเป็นการอะไรที่มีดอกที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีแบบว่ามีดอกหลากหลายรูปแบบแต่ว่าอันนี้รีดน้ำใหญ่อันนี้รีดน้ำเล็กนะครับจะไม่ได้เน้นในการทำให้ยางเหนียวเพื่อมันเกาะถนนมากๆแต่มันจะเน้นในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันให้แบบเกาะได้ประมาณ1 แต่ต้องมีความทนทาน ค่า treadwear คือค่าความทนทานที่เพิ่มขึ้น อย่างตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณราวๆ280ถึง300 โดยเฉลี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวกยางแท็กซี่หรือว่ายางเน้นประหยัดน้ำมันเนี่ยค่า treadwear ก็มันจะสูงขึ้นอีกถึงประมาณเกือบๆ400 ในบางรุ่นเลย อันนี้ก็จะเป็นยางที่เราสามารถใช้งานได้เกือบๆ4 ปีหรือ 5 ปีเลยทีเดียวในบางรุ่น อย่างถ้าเป็นพวกที่ประมาณ 200-300 เนี่ยจะคาดหวังได้อยู่ประมาณราวๆ2ปีครึ่งถึง 3 ปี แต่นี้ก็คือไม่ได้เป็นกฎนะ อันนี้ต้องปรึกษากับผู้ผลิตยางหรือว่าร้านยางอีกทีว่าของคุณเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าถ้า treadwear ประมาณเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น comfort เนี่ยมันอาจจะใช้งานได้นานขึ้นหน่อย เพราะว่าเรื่องของเสียงดังหรืออะไรเงี้ยอาจจะน้อยกว่าหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นยาง treadwear 200 ไปปลาย300 เหมือนกัน แต่เป็นยางสปอร์ตคุณอาจจะทนเสียงดังของมันไม่ได้ พอเนื้อยางเริ่มเสื่อมสภาพลงเสียงมันก็จะดังขึ้น เอาง่ายหมุนไปมันจะมีเสียงคลือคลือคลือให้ลองสังเกตรถตัวเองดีๆครับว่าถ้าเริ่มเป็นยางสปอร์ตแล้วมันคลือคลือคลือแล้วเนี่ยแสดงว่าอาจจะถึงเวลายางกลับบ้านเก่าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ trick ของยางนะว่ายางยิ่งแพงทำไมถึงยิ่งอายุสั้นครับ